วิธีการทำกระถางปูนดอกไม้จากกระถางพลาสติกเก่านะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับ รูปร่างแบบนี้ครับ อันนี้คือแม่พิมพ์พลาสติกนะครับ อันนี้คือกระถางปูนที่ทำจากแม่พิมพ์กระถางพลาสติกครับ อยากรู้วิธีการทำก็ไปเริ่มทำกระถางกันเลยครับ วันนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำกระถางพลาสติกนะครับ ให้เป็นกระถางปูนดอกไม้นะครับ อันนี้เป็นกระถางพลาสติกนะครับ ที่เอาไว้ปลูกดอกไม้นะครับ วันนี้เราจะมาทำให้มันเป็นกระถางปูนนะครับทำไมเราถึงต้องทำให้เป็นกระถางปูนเพราะกระถางพลาสติกเนี่ยมันไม่ทนแดดทนฝนครับ ใช้ไปนานๆมันก็จะกรอบแล้วก็จะแตกนะครับ วันนี้เราจะมานะครับทำให้มันเป็นกระถางปูนกันนะครับเพื่อนๆ กระถางดอกไม้เก่าครับ อันนี้หน้ากว้างประมาณ 8 นิ้วครับเพื่อนตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นแม่พิมพ์นอกนะครับ ตัวนี้เป็นแม่พิมพ์ในครับเพื่อน อันนี้เป็นกระถางดอกไม้เก่านะครับ ขนาด 6 นิ้วนะเพื่อนครับ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ในนะครับ อันนี้แม่พิมพ์ในเนี่ยใส่ทรายให้มันถ่วงน้ำหนักไว้ด้วยนะครับ เวลาเราเทปูนลงไปแล้ว มันจะได้ไม่ลอยขึ้นมานะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น 6 นิ้วนะครับ ใส่ทรายไว้ข้างในให้มันทิ้งน้ำหนักครับ ต่อไปกระถางแม่พิมพ์นอกนะ ให้เราตัดตูดออกเลยนะเพื่อน ตัดตูดออกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัดตูดกระถางเรียบร้อยแล้วเพื่อนแบบนี้ครับ ตัดให้ลงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นแม่พิมพ์นอกนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ แบบแม่พิมพ์กระถางนะครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปผสมปูนแล้วก็เทกระถางกันครับ ปูนที่ใช้นะครับเพื่อนๆครับ ก็คือปูนพอร์ตแลนด์หรือปูนโครงสร้างนะครับ เพื่อนมันจะแข็งดีครับ แล้วก็ผสมกับทรายครับในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับเพื่อนครับ อันนี้ผมผสมปูนกับทรายนะอัตราส่วนนะครับ1 ต่อ 1นะครับเพื่อน เพื่อให้ปูนมันเรียบสวยครับนี่ครับทรายนี่เราจะใช้เป็นแบบทรายละเอียด ก็มันก็จะทำให้เรียบยิ่งขึ้นครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้ทรายละเอียดเราก็ใช้ทรายหยาบก็ได้ครับเพื่อนครับโอเคครับเสร็จแล้วเราก็ผสมปูนกับทรายเข้าด้วยกันเทน้ำนะครับตอนนี้เราก็ได้ผสมปูนกับทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับคือเป็นน้ำประมาณนี้นะครับ จะได้เทง่ายเพื่อนถ้าน้ำน้อยนะมันไม่เป็นน้ำแบบนี้เทยากเพื่อนครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปเทกระถางกันครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาแม่พิมพ์นะครับ มาวางบน กับอิฐบล็อกหรือที่เรียบๆนะครับ แล้วก็รองด้วยกระดาษนะครับเพื่อน แล้วก็แม่พิมพ์นอกนะที่เราทำขึ้นมาจากกระถางพลาสติกเนี่ย เอามาวางครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเท ก้นกระถางไว้ก่อนนะครับเพื่อน ครับเทไว้ก่อน เทให้ เป็นก้นกระถางนะครับนี่ครับเทไปวางกระถางเสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะเทปูนนะครับ เราต้องทาน้ำมันนะครับ นี่ครับเพื่อนน้ำมันจะเป็นน้ำมันพืชเก่าๆหรือน้ำมันเครื่องเลยครับทาให้รอบแม่พิมพ์กระถางเลยนะครับเพื่อน นี่ทาให้รอบเลยนะครับ ทำไมถึงต้องทาน้ำมันใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาเราเอากระถางออกเนี่ย มันจะได้ง่ายนะครับนี่ครับ ทาทั่วเลยนะครับ โอเคครับทาเรียบร้อยครับ พอทาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเทก้นกระถางก่อนนะเพื่อน เทนะครับก้นกระถาง นะครับเทก้นกระถางก่อนครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าเวลาเรา เทก้นกระถางนะครับ เราจะได้วางแม่พิมพ์กลางได้ครับ เรากะเอาครับว่าเราจะเอาความสูงของก้นกระถางเท่าไหร่นะครับ แต่เราเลยนะครับ เพื่อนจะหนาหรือจะบางก็ได้ครับ นี่ครับเทไว้ก่อนครับ โอเคครับเทเรียบร้อยครับเพื่อน พอเทเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องทิ้ง ให้ปูนก้นกระถางเนี่ยมันแห้ง หมาดๆก่อนนะครับ ประมาณสักชั่วโมงครับเพื่อนครับ เพื่อเราจะเอาแม่พิมพ์วาง ถ้าเราเอาแม่พิมพ์กลางวางเลยเนี่ย แม่พิมพ์ก็จะไปกดปูนนะให้ปูนมันย้อนขึ้นมาก้นกระถางเราก็จะไม่สวยไม่เรียบแล้วก็ มันจะบางครับเพื่อนครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับเนี่ยทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามา เอาแม่พิมพ์ในมาใส่แล้วก็เทปูนรอบๆตรงนี้ครับ ทำไมผมต้องทำ ทั้งแม่พิมพ์นอกแม่พิมพ์ในนะครับ บางคนที่แนะนำบอกว่าใช้แม่พิมพ์ตัวเดียวแล้วก็ปั้นปูน ติดกับขอบกระถางแบบนี้ครับแล้วแกะออกมาครับ ทีนี้เราเนี่ยไม่มี นะครับความรู้ช่างปูนนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะ ปั้นปูนรอบๆเหมือน ที่เขาแนะนำนะครับบางคนปั้นปูนรอบๆตรงเนี้ย นะครับ ให้ติด เลยนะครับ ให้ติดกับตรงนี้แล้วก็ปั้นให้เรียบแบบนี้ครับ ใช้กระถางแม่พิมพ์เดียวแล้วก็แกะออก อันนั้นเขามีความชำนาญเรื่อง ปูนแล้วนะครับสามารถทำได้นะครับ แต่เราไม่มีความชำนาญเราก็ต้องใช้แม่พิมพ์นอก กับแม่พิมพ์ ในแบบนี้นะครับ แบบนี้เราถึงจะเทปูนง่ายมันก็จะเรียบครับโอเคครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนึงครับแล้วเรามาใส่แม่พิมพ์ในแล้วเรามาเทปูนรอบแม่พิมพ์กันครับ
ตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ ครับก้นกระถางก็ได้ เซตตัวแข็งพอประมาณแล้วครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเจาะรู ก้นกระถางก่อนนะครับ ใช้ท่อ PVC ครับ เจาะเอาปูน กึ่งกลางก้นกระถางออกมาครับ เจาะเพื่อให้เป็นรูระบายน้ำทิ้งของก้นกระถางนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการปล่อยน้ำทิ้งนะครับโอเคครับเห็นไหมครับสังเกตว่าจะมีรูอยู่ เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำมันนะครับทา ซ้ำลงไปบริเวณกระถางนะครับเพื่อให้มัน ง่ายต่อการถอดแม่พิมพ์นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาแม่พิมพ์ ไหนนะครับทาด้วยน้ำมันรอบๆเลยนะครับ วางลงไปตรง กระถางครับให้พอดีนะครับ ให้พอดีกระถางกึ่งกลางพอดีครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับพอวางพอดีเสร็จแล้วเราก็ใช้ ขวดน้ำหรืออะไรก็ได้ตันปลาฉลามเพื่อไว้ตักปูนเทรอบๆนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เทเลยนะครับ ครับเทรอบๆเลยนะครับ ค่อยๆเทให้รอบๆเลยนะครับ ให้เทนะครับ คือเทให้เต็มเลยนะครับ เทให้เต็มแม่พิมพ์เลยนะครับเพราะว่ามัน จะเป็นแม่พิมพ์ นอกกับแม่พิมพ์ในอยู่แล้วครับมันจะไม่ มาข้างนอกอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเทให้เต็มเลยนะครับเต็มร่องเลย แล้วก็ค่อยเทครับเทให้เต็มร่องเลยนะครับ นี่ครับ เทให้เต็มเลยนะครับ ถ้าปูนเราผสม มัน ไม่เหนียวนะครับคือมันแข็งเกินไปนะ มันก็จะทำให้เราเทยากนะครับแต่ถ้ามัน เป็นน้ำแบบนี้นะครับมันก็จะเทง่าย ครับเทใส่ให้เต็มแม่พิมพ์เลยนะครับ โอเคครับเทใส่ให้เต็มแม่พิมพ์เลยนะครับ พอเราเทปูนให้เต็ม แม่พิมพ์แล้วนะครับเราก็ใช้ลวดนะเพื่อน เพื่อไล่อากาศนะครับสำคัญนะครับต้องไล่อากาศออกไม่งั้นกระถางเราจะไม่เรียบนะครับ แล้วก็ ค่อยๆแทงลงไปครับเพื่อน อันนี้เป็นการไล่อากาศนะครับ ไล่ นานๆเพื่อนยิ่งเราไล่เยอะๆนะครับกระถางเราก็จะเรียบสวยเพราะว่ามันจะไม่มีอากาศนะครับเพราะว่าปูนเราผสมน้ำมันจะมีอากาศอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยเราต้องไล่ ให้ปูนกับ นะครับไม่มีอากาศอยู่ข้างในนะครับมันจะได้เรียบกับกระถางเรานะครับ โอเคครับไล่เรียบร้อยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ เราก็ได้เท ปูนใส่แม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วรอให้ ปูนเนี่ยเซตตัวประมาณ นะครับ3 ชั่วโมงนะครับเพื่อนประมาณนั้นนะครับ2 ชั่วโมงกว่าหรือ3 ชั่วโมงเนี่ยให้เรามาแกะแม่พิมพ์
ในออกนะครับ ถ้าเราไม่แกะ แม่พิมพ์ใน 2-3 ชั่วโมงนะปล่อยให้ แห้งพร้อมกับแม่พิมพ์นอกนะครับ ปูนแห้งเราจะแกะแม่พิมพ์ในไม่ออกนะครับ ข้อสำคัญนะครับ อย่าลืมเราต้องทิ้งไว้ประมาณไม่เกิน3ชั่วโมงครับเราถึงจะเอาแม่พิมพ์ นอกออกง่ายนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ นะครับ ไม่เกิน3ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรามาแกะแม่พิมพ์ ในออกครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็ครบ2ชั่วโมงแล้วนะครับ เราต้องเอาแม่พิมพ์กลางออกนะครับเพื่อนๆโอเคครับ เพราะว่าปูนกำลังหมาดๆนะครับ ค่อยๆขยับครับ ค่อยๆขยับค่อยๆหมุนนะครับหมุนๆแบบนี้ครับค่อยๆขยับ โอเคครับค่อยๆขยับ แล้วก็ดึงค่อยๆดึงขึ้นครับเพื่อนนี่ครับ ออกไปแล้วครับเพื่อน นะครับแม่พิมพ์กลางออกมาแล้วครับ ข้างในก็จะเป็น ปูนเรียบๆนะครับ ที่ เป็นเรียบๆของกระถางใบนี้นะครับ เนี่ยโอเคครับเสร็จแล้วเราก็ มาปาดหน้าปูนให้เรียบครับ เพราะว่าปูนข้างหน้าปูนเรายังไม่ได้ปาดนะครับเพื่อน ตอนนี้เรามาปาด ขอบกระถางให้เรียบนะครับเพื่อน เพื่อความสวยงามครับ ถ้าเราไม่ปาดให้เรียบมันจะไม่สวยนะครับ นี่เราต้องปาดกระถางปูนให้เรียบนะครับโอเคครับเริ่มปาดเลยครับ ปาดกระถางปูนให้เรียบเลยนะครับ ค่อยไล่ไปทีนิดนี้ครับไล่ขอบไปเรื่อยๆครับ ไล่มันเรียบนะครับ ถ้าปูนแห้งเกินเราก็ใช้น้ำนะครับเราก็ใช้น้ำนะ ตอนนี้ก็ได้ปาดปูนให้เรียบแล้วนะครับ ขอบนะครับเราปาดให้เรียบเลยนะครับเพื่อน นี่ครับปาดให้เรียบเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ในการปาดขอบกระถางให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอ ประมาณ8ชั่วโมงนะครับให้ปูนมันแห้ง สนิทนะครับ แล้วก็แข็งตัวนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาแกะแม่พิมพ์นอกออกกันครับเพื่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวรอประมาณ8ชั่วโมงนะครับทิ้งไว้ประมาณ8ชั่วโมงครับแล้วค่อยมาแกะ แม่พิมพ์นอกออกกันครับเอาทิ้งกระถางให้แห้งไว้ประมาณ10ชั่วโมงนะครับ หรือว่า ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตอนนี้กระถางเนี่ย นะครับได้แห้งแล้วนะครับเราจะเอาแม่พิมพ์นอกออกกันครับเพื่อนๆวิธีการแล้วก็คว่ำกระถางลงครับเพื่อนๆครับ คว่ำกระถางลงนะครับ ก็ใช้ค้อนหนึ่งค่อยๆตีนะครับ ตีให้ทั่วกระถางเลยนะครับ ค่อยๆเคาะนะครับ ถ้าเคาะแรงมันจะแตก แล้วก็ค่อยๆเคาะ กระถางข้างนอกนะครับเบาๆครับ รอบๆกระถางนะครับ เคาะให้รอบๆนะครับแล้วก็ค่อยๆตี ก้นกระถางให้มันยุบลงไปนะครับ
ค่อยตีครับเพื่อน โอเคครับค่อยๆตีนะครับ ให้มันหลุดออกมาแล้วนะครับ โอเคครับพอมันหลุดแล้วก็ดึงครับ ค่อยๆดึงนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับเพื่อนกระถางนะครับ นี่ครับเพื่อน นี่ได้แล้วครับ อันนี้คือ เห็นไหมครับ อันนี้คือกระถาง ปูนนะครับที่เรา นะครับหล่อจากกระถางพลาสติกนะครับ ที่ไม่ทนนะครับกลายเป็นกระถาง ปูนสวยๆแบบนี้ครับเพื่อนนี่ครับ สวยงามมากครับนี่ครับเพื่อน นี่ครับ โอ้ใบใหญ่เลยนะครับเพื่อนเท่ากับกระถางพลาสติกเลยนะครับ แต่แข็งแรงกว่าครับนี่ นะครับอันนี้คือกระถางปูนนะครับนี่ ดูลวดลายครับลวดลายก็เหมือนกับกระถางพลาสติกที่เราหล่อนะครับ จากแม่พิมพ์เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยมากครับเพื่อนเรียบร้อยครับ วิธีการทำ กระถาง พลาสติก นะครับ ที่เรามีอยู่เก่าๆเอามาทำเป็นกระถางปูนสวยๆนี่ครับนี่ครับนี่ครับสวยงามมากครับ นี่ครับเรียบเลยครับขอบเรียบมากครับ ดูครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามมากครับเพื่อนครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรสอบถามก็สามารถ สอบถามใต้คลิปไปเลยนะครับ เกี่ยวกับการทำกระถางปูนครับเพื่อนๆครับปลูกไว้ปลูกดอกไม้สวยๆครับ